สวัสดีครับ ชัยม่วนดีครับ ครับมื้อนี้สิมา สาธิตการเชื่อมเหล็กบางให้เบิ่งครับ เนี่ยตัวนี้ครับหนามิล2ครับนี่ ว่าเชื่อมจังไดบ่ให้มันทะลุครับ วิธีวางมือวางหยังครับมาเบิ่งกันครับ ครับการปรับไฟครับ ครับเครื่องรุ่นนี้ก็ อยู่ที่200ครับเนี่ยเป็นของบอตตานะครับ ที่ผมใส่ประจำครับนี่ยี่ห้อนี้ ใส่ดีครับ ครับ นี่หมองร้อยตองสิครับ เชื่อมจังไดบ่ให้มันทะลุครับให้มันเรียบไปเลยครับ เรื่องวิธีการวางมือครับผม นั่นแหละคือหัวเข่าเฮานี่แหละครับคันเฮานั่ง เฮา ขัดกับ แขนเฮานี่ไว้ครับอย่าให้มือมันดิ้นไปดิ้นมาครับบ่สั่นมันสิไปจิ้มแห้งสิมันก็ทะลุครับผม วางลงครับ มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกแผนครับข้าง
เดี๋ยวเด้อ ตั้งบ่ทันได้ มันโยกเยก อันหนึ่ง
ปิดก่อน นี่แหละครับ
แทงจนหลุด
ครับ นี่ครับเราเชื่อมแล้วก็บ่มีการทะลุดอกครับ ครับวิธีการวางมือวิธีการ ไล่ให้มัน ติดครับ เราก็เจียแต่งแม่จักหน่อยครับ ครับแต่ละแผลครับ เบิ่งเลยครับ แต่ละแผล
ไปถ่ายตอน
ครับ เจียแล้วก็บ่มีตามดครับนี่ ครับรอยเชื่อมก็บ่มีตามดหรอกครับ ถ้าเราวางมือได้ครับ ครับ ครับมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดคลิป การเชื่อมเหล็กบางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับว่าก็เชื่อมไปได้บ่ให้มันสอดครับ ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับวิธีวางมือวิธีหยังผมก็เฮ็ดให้เบิ่งครับ ครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ ตาชัยม่วนดีไปเรื่อยๆครับผมก็จะเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ